เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเมื่อไหร่พ่อจะเลิกเรียนโดยคุณนักเขียน KanjanaJK ตอนที่สองนะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลองติดต่อสอบถามคนที่เขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามีก็อยากให้ไปอุดหนุนกันหน่อยนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนคุณพ่อวัยเรียน หลับแล้วเหรอครับ ผมหันไปถามคนเบาะหลังตอนกลับคนเก่งอ้อนให้พี่หมอกไปนั่งด้วยนั่งได้สักพักเจ้าตัวก็ชิ่งหลับหนุนตักป้าป้าเฉยกินทั้งไอศครีมและกินข้าวมันไก่เกือบหมดหนึ่งจานก็เลยหมดฤทธิ์อย่างที่เห็นนะครับ คงเหนื่อยเห็นเขารอคุณตั้งแต่บ่ายไม่ยอมนอนกลางวันด้วย คนเก่งคงอยากเที่ยวผมก็ไม่ค่อยมีเวลา ไหนพี่จะทำงานไปอีกด้วย เจ้าตัวคงเหงาแหละครับ ทั้งป้าป๊าทั้งพ่อไม่ค่อยมีเวลาให้ ผมเรียนบวกกับใช้เวลาหลังเรียนไปช่วยงานที่บ้านด้วยส่วนพี่หมอก็รับทำแซนด์วิชส่งตามบริษัทหรือตามโรงแรม เคยขอให้เขาเลิกทำจะได้มาดูแลคนเก่งได้เต็มที่ แต่พี่หมอไม่ยอมอยากหาเงินมาช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายด้วย แค่ผมคนเดียวหาคนเดียวพอใช้จ่ายได้สบายๆอยู่แล้ว ถ้าเขาอยากทำผมก็ห้ามไม่ได้ เราสองคนอยู่เหมือนคู่รักทั่วไป เป็นครอบครัวเล็กๆช่วยกันดูแลลูก สิ่งที่ผิดแผกจากคู่รักทั่วไปคือผมและพี่เขาไม่เคยบอกรักกัน ซึ่งไม่รู้ว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพราะรักหรือหน้าที่ พี่เคยอยากย้อนเวลากลับไปคืนนั้นไหม เพราะคืนนั้นมันคือต้นเรื่องทั้งหมดของเราทั้งคู่ เรื่องทุกอย่างมันเกิดจากความผิดพลาดล้วนๆ ผมหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายรักให้เขาทำหน้าที่ป้าป๊าของคนเก่ง ผมมันก็ไม่เอาไหนอย่างที่คุณพ่อว่าบ่อยๆนั่นแหละนะ บอกตามตรงเลยนะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็จะย้อน คุณจะได้เรียนต่ออย่างสบายใจไม่มีห่วง ส่วนผมก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ผมว่าเราควรแก้ไขและทำมันให้ดีที่สุด มากกว่ามาโทษความผิดพลาดในอดีตดีกว่าไหมครับ ถึงคอนโดสามทุ่มกว่า ผมอุ้มคนเก่งขึ้นมา ทว่าในห้องมีคนนั่งรออยู่ที่โซฟา พี่แกรนหันมาสบตาพลางถอนหายใจ ให้เดาประสงค์ที่พี่แกรนมาหาคงไม่พ้นเรื่องที่บ้านแน่นอน พี่แกรน สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาคนเก่งมาให้ผมอุ้มต่อ คุณคุยกับพี่เถอะ พี่หมอกยกมือไหว้พี่แกรนอย่างเกรงๆผมส่งคนเก่งในอ้อมอกให้อีกฝ่ายก่อนพี่หมอกจะหันไปถามพี่แกรน คุณแกรนรับน้ำหรือของว่างอะไรไหมครับ ไม่เป็นไร พี่มาคุยกับน้องชายพี่แป๊บเดียว พักผ่อนเถอะนะ คนเก่งน่าจะเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย พี่สาวผมหันไปบอกพร้อมดูใบหน้าหลานชายของตัวเองด้วยความเอ็นดู พี่หมอกจึงพยักหน้ารับและอุ้มคนเก่งเข้าห้องนอนไป ผมเลยเดินมาทิ้งก้นนั่งที่โซฟาข้างพี่แกรนควบถามคำถาม พี่แกรนมีอะไรหรือเปล่าครับ คนเก่งโตขึ้นทุกวันนะ เมื่อไหร่แกจะบอกคุณแม่กับคุณพ่อสักที แทบจำไม่ได้แล้วว่าพี่แกรนตั้งคำถามนี้กับผมครั้งที่เท่าไหร่ แต่ถามเกือบทุกรอบที่พบหน้ากัน ไว้ผมเรียนจบนะ เดี๋ยวจะพาคนเก่งไปหาที่บ้านเอง
แกรู้ไหมว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกนะ ถึงหมอกเขาจะกำพร้าไม่มีพ่อแม่ให้ดูแล ใช่ว่าแกจะมากักขังเขาให้อยู่แต่ในที่แบบนี้กับแกนะ คิดในฐานะหัวหน้าครอบครัวสิ หมอกควรได้สิ่งที่ดีกว่านี้
พี่ก็รู้ว่าถ้าผมบอกไปเรื่องทุกอย่างมันจะแย่
แล้วแกลองบอกหรือยัง
คำถามของพี่แกรนทำให้ผมตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะว่าผมแย่ก็ได้ที่พาเขาสองคนมาเจออะไรแบบนี้ ถ้าไปตอนนี้ตอนที่ยังไม่พร้อม ผมกลัวว่าทั้งลูกทั้งพี่หมอกจะไม่โอเค ผมไม่มีอะไรเลยสักอย่าง คอนโดก็เป็นของพี่สาว รถก็ของคุณพ่อ ค่าขนมบางส่วนคุณแม่ก็ยังส่งให้ใช้เลย ดูๆไปแล้วไม่มีอะไรให้น่าภูมิใจ แถมยังหาเรื่องให้พวกท่านปวดหัวอีก
พี่คงบอกแกไม่ได้หรอก ก็แล้วแต่แกจะตัดสินใจ เฮ้ย
พี่แกรนถอนหายใจหลังพูดจบ เพราะรู้ดีอยู่แก่ใจว่ายังไงผมก็ยังไม่พาคนเก่งไปเจอคุณพ่อกับคุณแม่ในช่วงเวลานี้แน่นอน ครับ
คุณพ่อกับคุณแม่อยากเจอ พรุ่งนี้ตอนเย็นไปกินข้าวที่บ้านแล้วกัน
คนตรงหน้ายื่นถุงกระดาษที่วางไว้ข้างตัวเองให้ ผมก้มดูของฝากในถุงกระดาษเป็นพวกช็อกโกแลตอย่างดี
ของฝากจากปารีสนะ พี่ซื้อมาฝากคนเก่ง
ขอบคุณนะครับ ของโปรดคนเก่งเลย
พี่กลับแล้วนะ มีอะไรโทรหาพี่แล้วกัน
กลับดีๆนะครับ ขอบคุณพี่แกรนมากๆเลยนะครับสำหรับทุกเรื่อง พี่สาวผมพยักหน้ารับรู้ตบท้าย ก่อนย่างเท้าเดินออกจากห้องไป พรุ่งนี้จะโดนคุณพ่อถามเรื่องอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย
คุณแกรนไปแล้วเหรอครับ
พี่หมอออกมาจากห้องคนเก่งพอดีก็ตั้งคำถาม ใช่ครับ มือยื่นถุงกระดาษให้อีกฝ่าย พี่หมอกรับไปถือไว้พลางก้มดูของด้านใน ช็อกโกแลตครับ พี่แกรนซื้อมาฝากคนเก่ง
แล้วคุณแกรนมามีธุระอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกครับ พี่แกรนแค่แวะเอาขนมมาฝากคนเก่งนะ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้ว คุณจะเอาอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ผมส่ายหน้าปฏิเสธ พี่หมอกเลยกลับเข้าห้องคนเก่งไป ใช่เรานอนแยกห้องกันนะ พี่หมอกนอนกับคนเก่ง ส่วนผมน่ะนอนคนเดียว เพราะผมทำงานดึก ไหนจะหอบงานที่บริษัทงานมหาลัยมาทำด้วย พี่หมอกเลยแยกไปนอนกับคนเก่งตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เรามาอยู่ด้วยกัน ตอนแรกที่เรามาอยู่ด้วยกันผมคิดว่ามันคือหน้าที่ พอนานเข้าผมก็เผลอหวั่นไหวกับพี่หมอกทุกวัน
พ่อตื่นได้แล้ว เดี๋ยวไปเรียนสาย
พ่อขอสักห้านาทีนะคนเก่ง รู้สึกตัวอีกทีก็มีมือบางมาสะกิดปลุก จะเป็นใครไม่ได้นอกจากคนเก่งนั่นเอง
พ่อจะไปเรียนสายนะ
โอเคโอเค ลุกแล้วครับ คนเก่งช่วยดึงมือพ่อหน่อยนะครับ มือเล็กๆพยายามดึงตัวผมให้ลุกขึ้น ทั้งกัดฟันดึง บีบหน้าบีบตาเค้นแรงที่มี แต่ก็เท่านั้นแหละครับ แรงเด็กจะไปสู้แรงคนโตได้ยังไงแล้ว สุดท้ายผมก็กลัวเขาเหนื่อยเลยยอมลุกนั่งง่ายๆ
เย้พ่อลูกแล้ว
เก่งสมชื่อเลยคนเก่ง ยกมือลูบหัวคนตัวเล็กด้วยความเอ็นดู กี่โมงแล้วครับ คนเก่งใช้ความคิดพักหนึ่งก็จะลงจากเตียงไปหยิบโทรศัพท์มาให้ผม
พ่อดูอะคนเก่งดูไม่เป็น
เขาคงเห็นผมชอบดูเวลากับโทรศัพท์บ่อยๆ เลยคิดว่าโทรศัพท์สามารถดูเวลาได้ก็เลยหยิบมาให้ดูเวลาเอง ฉลาดจริงๆเลยลูกใครเนี่ย ขอบคุณนะครับ อดขยี้หัวลูกด้วยความเอ็นดูไม่ได้ จึงคอยเปิดหน้าจอโทรศัพท์ดูเวลา จะ พูดคำหยาบต่อหน้าคนเก่งไม่ได้ เดี๋ยวลูกเลียนแบบตาม พูดในใจแทนแล้วกัน ชิบหายเก้าโมงแล้วมีเรียนเก้าโมงครึ่ง หลังตั้งสติได้ผมแจ้งเข้าห้องน้ำพร้อมผ้าเช็ดตัวทันที คนตัวเล็กได้แต่นั่งหัวเราะคิกคักไม่เห็นพฤติกรรมผม ออกมาจากห้องน้ำคนเก่งก็หายไปแล้ว ผมรีบแต่งตัวแข่งกับเวลาสวมเสื้อช็อปลวกๆดูตัวเองผ่านกระจกจนเรียบร้อยจึงก้าวขาซ้ายออกจากห้อง
พ่อ
ครับ
ยันไม่จับน้ำท่อมครับ
คนเก่งยื่นถุงแซนด์วิชกับน้ำส้มให้ แม้จะรีบแค่ไหนก็ต้องหยุดทุกอย่าง แล้วย่อตัวลงรับของที่คนเก่งยื่นให้
ตั้งใจเรียนนะพ่อ
ครับพ่อจะตั้งใจเรียนนะ ไหนพ่อขอหอมแก้มหน่อยสิ เจ้าตัวเล็กขยับแก้มมาใกล้ๆผมจึงกดจมูกลงแก้มนุ่มๆเติมพลังก่อนออกไปเรียน ชื่นใจจังเลยครับ คนเก่งทำยังไงครับ พี่หมอที่ยืนดูสถานการณ์เงียบๆมาสักพักบอกคนตัวเล็ก
สวัสดีครับพ่อ
คนเก่งยกมือไหว้พร้อมรอยยิ้มหวานๆผมรับไหว้โดยการพยักหน้าตอบ ดึงคนเก่งมากอดเกือบนาที จากนั้นก็ลุกขึ้นมองไปทางพี่หมอเพื่อกล่าวคำลา ไปแล้วนะครับ พี่หมอยิ้มตอบ ผมจัดการหอมหัวคนเก่งไปครั้งสุดท้าย ยกมือลูบหัวคนตัวเล็ก ไปเรียนแล้วนะครับ คนเก่งของพ่อ จะว่าผมลีลาก็ได้นะ แต่กว่าจะเย็นโคตรคิดถึงลูกโบกไม้โบกมือลาไปครั้งสุดท้าย แล้วเดินออกมาจากห้อง ก่อนก้มดูเวลาในโทรศัพท์อีกที เก้าโมงยี่สิบ จากนั้นก็เหยียบคันเร่งแทบเป็นไฟ ไม่น่าหลงเสน่ห์คนเก่งเลย ตายตาย ผมก่นด่าตัวเองก่อนขับรถมาเรื่อยๆจนถึงมหาลัย ดูเวลาอีกทีก็สายเกินไปห้านาทีแล้ว รีบคว้าเอากระเป๋ามาสะพายบ่าหลวมๆเข้าตึกไปเรียนทันที โชคดีวันนี้อาจารย์ยังไม่มา พอมีเวลากอบโกยอากาศเข้าปอด สักพักเพื่อนรักค่อยตามหลังมาหย่อนก้นนั่งกับโต๊ะเลคเชอร์ข้างผมด้วยท่าทีสบายอารมณ์ เป็นอะไรมานั่งหอบเป็นหมา นั่นเป็นคำทักทายแรกของเพื่อนรัก สายแล้วเกือบไม่ทัน ใครจะเหมือนมึงดูท่าทางไม่ได้รีบร้อนอะไรเลย ก็เป็นปกติของกูหรือเปล่าวะ ให้ทายคนเก่งปลุกมึง แล้วมึงก็หอมแก้มลูก กอดลูกจนแทบเปื่อยกว่าจะออกจากห้องได้ เอิม เหมือนมาติดกล้องวงจรปิดในคอนโดกูเลยวะ เออ ลงทั้งลูกทั้งเขา ทำไมไม่พาเข้าบ้านสักทีวะ รับรองคุณย่ากฎชมนคงหาคนช่วยดูแลหลานได้แน่นอน แม่กูรู้ได้ตายพอดี กลัวอะไรนักหนาวะ พี่หมอก็แสนดี คนเก่งก็น่ารัก คุณแม่ของมึงชอบชัวร์ ถ้าเป็นอย่างที่ไอ้ฟอร์มบอกก็ดีสิ ถ้าว่าหากตรงกันข้ามแล้ว ผมว่าเวลานี้คงยังไม่เหมาะเท่าไหร่ถ้าพาเข้าไปบ้าน ไม่ดีกว่าว่า รอกูจบมีงานทำพ่อกับแม่กูจะได้ไม่ว่ามาก เพื่อนรักเบปากกลอกตารำคาญกับคำตอบของผม เฮ้ย อย่าลืมนะเว้ย ลูกมึงต้องโต ต้องเข้าสังคม ถึงเวลานั้นมึงจะมาหลบๆซ่อนๆเหมือนทุกวันไม่ได้นะเว้ย กูบอกได้แค่นี้แหละ มันตบบ่าดังปูดๆล้วงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นฆ่าเวลา และปล่อยให้ผมได้ใช้ความคิดเงียบๆ ก็จริงอย่างที่มันว่านะ คนเก่งต้องโต ต้องเข้าสังคม ต้องโดนถามเรื่องครอบครัว อาจจะโดนเพื่อนล้อก็ได้ถ้าเป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ผมไม่มีอะไรเลย ยังเรียนไม่จบ ขืนแบกหน้าไปบอกคุณพ่อกับคุณแม่ว่ามีลูกซ่อนไว้มีหวังพวกท่านให้หัวใจวายพอดี เรียนตัวสุดท้ายของวันจบสี่โมงกว่า วันนี้ผมมีนัดกินข้าวกับที่บ้าน เรียนเสร็จเลยขับรถตรงดิ่งมาที่บ้านทันที ซึ่งไม่ได้กลับมาเกือบสามเดือนเต็มๆเพราะยุ่งๆ แต่พวกท่านคงรู้ดีว่าลูกชายคนเล็กเรียนหนัก
คุณหนูแกรม
น้ำเสียงแสนคุ้นหูเอ่ยเรียก หลังเท้าผมเหยียบเขตบ้านในรอบสามเดือน ป้าน้อย ป้าน้อยเป็นแม่บ้านที่เลี้ยงผมกับพี่แกรนมาตั้งแต่เด็ก เพราะเป็นคนสนิทของคุณแม่ ไม่เจอกันนานสวยขึ้นนะครับ
คุณหนูแกรมของป้าก็หล่อขึ้นมากค่ะ
ป้าก็ คลืด คลืด ผมล้วงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาตามการสั่นสายเรียกเข้า เห็นรายชื่อเป็นพี่หมอก็ไม่รีรอรีบกดรับทันที และชะงักการสนทนากับป้าน้อย ครับ
ฮ่า
หูได้ยินเสียงคนเก่งพูด ก่อนมีเสียงพี่หมอแทรก คนเก่งแอบเอาโทรศัพท์ป๊าป๊าไปโทรอีกแล้วนะ
พ่อรีบกลับมานะคนเก่งรออยู่
ยังไม่ทันได้อ้าปากถามไถ่สายก็ถูกตัดไปซะดื้อ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ๆป้าน้อยถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย พอดีเพื่อนโทรตามเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวผมรีบไปก่อนนะครับ ฝากความคิดถึงถึงคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยครับ ทิ้งท้ายประโยคอันยาวเหยียดพร้อมกอดป้าน้อยด้วยความคิดถึง
เดี๋ยวค่ะ ไม่เข้าไปในบ้านเหรอคะ
ไม่ดีกว่าครับผมรีบนะเพราะกลัวเจ้าตัวเล็กจะรอนาน ผมแจ้นขึ้นรถกลับคอนโดทันที โดยไม่สนใจเสียงเรียกของป้าน้อย จากบ้านมาถึงคอนโดประมาณ ยี่สิบ นาที ยังไม่ทันก้าวขาลงจากรถอยู่ๆก็มีสายเรียกเข้า ปลายสายที่เป็นพี่แกรนโทรมาตาม ครับ
แกอยู่ไหนอะ เห็นป้าน้อยบอกว่าเข้ามาบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับเข้าไปแล้ว พอดีคนเก่งโทรตามผมเลยรีบกลับเนี่ย ที่จริงกะจะหนีหน้าคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ เวลาอยู่ใกล้ๆทีไรหายใจหายคอไม่ค่อยทั่วท้อง
ถ้ารอบหน้าแกยังใช้นิสัยเด็กๆอีกแล้วก็ ต่อไปพี่จะให้ที่อยู่กับคุณแม่เองนะ ตูด ตูด
ครั้งหน้าที่พี่แกรนว่าคงเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่ แถมยังขู่ว่าจะเอาที่อยู่คอนโดนี้ไปบอกคุณแม่ด้วย เพราะโดนกดดันเรื่องผม และเป็นอีกครั้งที่ผมถอนหายใจ ก่อนตัดสินใจลงจากรถตรงดิ่งขึ้นห้องทันที ป่านนี้คนเก่งคงรอเก้อแล้วมั้ง แกรก
พ่อ
เจ้าตัวเล็กวิ่งมากอดขาแน่น
สวัสดีครับ
ครับ โทรหาพ่อมีอะไรเหรอ ผมอุ้มคนเก่งขึ้น เดินไปนั่งที่โซฟาและให้คนตัวเล็กนั่งตัก วางข้าวของต่างๆไว้ข้างกาย
กินข้าวครับ
เสร็จแล้วครับ พี่หมอกหันมาบอกหลังจัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อย ผมเลยอุ้มคนเก่งมาที่โต๊ะอาหารวางเขาลงกับที่ประจำ ทิ้งก้นนั่งมองดูเมนูมื้อเย็นตรงหน้า วันนี้เน้นผักหน่อยนะครับ พวกเรากินเนื้อมาหลายวันแล้ว อย่าใช้คำว่าเน้นเลยครับ เรียกว่าวัตถุดิบหลักคือผักดีกว่า อยู่ต่อหน้าลูกด้วยจะเขี่ยทิ้งก็กระไรอยู่อะ เดี๋ยวคนเก่งกลายเป็นคนเกลียดผักแบบผมพอดี น่าอร่อยจังนะ
ป๊าป๊าคนเก่งไม่ชอบผักเลย
เจ้าตัวเล็กเบะปากหันหน้าไปบอกป๊าป๊าที่กำลังตักข้าวเตรียมเข้าปากคนเก่งอยู่ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ทานหน่อยนะครับป๊าป๊าทำสุดฝีมือเลยนะ สุดท้ายคนเก่งก็ยอมอ้าปากกินสิ่งที่พี่หมอกป้อน เอ่อ คุณครับ ครับพี่ พรุ่งนี้ผมว่าจะไปดูโรงเรียนให้คนเก่ง หลังได้ยินคำว่าโรงเรียนจึงฉุกคิดบางอย่างได้ ใช่ตอนนี้คนเก่งอายุใกล้วัยเรียนแล้ว แต่พ่อมันยังเรียนไม่จบเลย เฮ้ย ให้ผมพาไปไหมครับ ไม่ดีกว่าครับ ผมว่าผมไปกับจ๋าสะดวกกว่า
โรงเรียน คนเก่งจะเรียนได้เหรอเหมือนพ่อเลย
คนเก่งพูดแทรกด้วยความดีใจทว่าคำพูดเมื่อครู่มันทำให้ผมรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกยังไงก็ไม่รู้ พ่อยังเรียนไม่จบ ส่วนลูกก็กำลังจะเข้าเรียน ก็นะ ผมมันคุณพ่อมือหนึ่งหรือจะเรียกว่าคุณพ่อวัยใสดี คุณพ่อวัยใสล่ะถูกละเบ้ฟันเฟิร์ม อ้าวแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สองนะครับ เป็นไงบ้างสนุกไหมเรื่องนี้ <laughs> ผมว่ามันก็ใสๆน่ารักดีนะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของคุณเขียน KanjanaJK ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เข้าไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกด love นิยายเรื่องนี้ด้วยนะ คนเก่งน่ารักขนาดนี้ผมยังหลงเลย เออ อ่านๆอยู่ยังแบบ เฮ้ย คนเก่งน่ารักว่ะ <laughs> น่ารักอะ <laughs> ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์ได้กันเลยครับจากน้องคำคินจะ คำคินเชาใช่ไหมชัวชัวอะไรสักอย่างนั่นแหละนะ เสียงเด็กน่ารักมาก เอ๊ะจริงเปล่า
น่ารักอะเสียงแบบเนี้ยน่ารักละสิคนเก่งน่ารักใช่ไหม
ไปดูคอมเมนต์ที่สองจากน้องพรทิพย์นะครับ สวัสดีครับพี่เบ้ไปต่อกันค่ะ งื้อเรื่องนี้น่ารักอีกแล้วติดกำแงมเลยค่ะ ดีนะที่เรายังไม่มีแฟน ถ้ามีแฟนโดนจับผิดแน่นอนเลยกับการนั่งยิ้มอยู่กับโทรศัพท์คนเดียวเนี่ย ยิ้มแก้มแทบแตกเลยใช่ <laughs> ไปดูคอมเมนต์ที่สามจากน้องสมหมายเนี่ย คนเก่งน่ารักจังเลย เป็นอะไรเนี่ย เป็นโซ่ทองคล้องใจคุณพ่อเอ่อไว้ใส คุณป้าป๊าใส่คนรักครอบครัวนี้อบอุ่นจังเลยค่ะ อ่ะแต่ลองคิดอีกมุมนึงนะ ถ้าไม่มีคนเก่งจะเป็นยังไงอ่ะ ผมว่าไปกันไม่รอดนะคู่เนี้ย เพราะมีคนเก่งเลยไง เขาสองคนเลยต้องรักกันได้ไง ไปดูคอมเมนต์ที่สี่จากน้องปวีวันนะครับ เสียงคนเก่งน่าหมั่นไส้มาก เอ๊ะ แล้วเสียงเบ้กันนะ ไม่เคยได้ยินเบ้ทำเสียงเด็กแบบนี้ เป็นเสียงที่เท่าไหร่กันแล้วนะ นับไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> เออ เอาจริงๆก็คือ <laughs> อย่าว่ากันงี้เลยนะ อ่า ถ้าเปรียบเทียบกันน่ะ มีใครเคยดูอนิเมะเรื่อง Spy Family ป่ะ คนเก่งนี่คือวัยเดียวกับอาเนียเลยนะ ผมก็เลยแบบลองทำเสียงอาเนียดู <laughs> มันก็เข้าเฉยเลยก็เลยแบบเออ ลองพากย์เป็นเสียงอาเนียดิ มันน่ารักดีนะอาเนีย กลายเป็นเด็กมีมไปเลย ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันจากน้องนิวมิวนะครับ เอ็นดูใครนี้ล่ะทีนี้ทั้งพ่อทั้งลูกเลย คนเก่งเสียงจะน่ารักไปไหนลูก อ่า ก็นั่นแหละนะ ตามที่ตอบคอมเมนต์ไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับ
คนเก่งน่ารักใช่ไหมล่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นวักคือวักคือ
ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววัตนาเบ้จะสุ่มห้าคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแบว สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด